กัน สวัสดีค่ะ จากร้าน The Bridal Lace นะคะ วันนี้เราไลฟ์กับเพจ Chinaworld Phahurat นะคะ ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าที่ค่อนข้างสุดยอดเลยในย่านพาหุรัดใครมาไม่เดิน Chinaworld นี่คือบอกเลยว่าพลาด โอเค ทางร้านนะคะก็จะมีประมาณผ้าลูกไม้ จะมีเป็นผ้าเน็ต จะมีผ้าหลายตัวเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเสนอว่าเรามีผ้าตัวไหนให้ดูบ้าง แล้วปลอดภัยไหมที่เรามาพาหุรัดหรืออะไรอย่างนี้ ทางหน้าห้างนะคะ ก็จะมีการวัดไข้ให้เช็คชื่อ ก่อนที่จะเดินเข้าห้างทุกครั้ง รับรองว่าปลอดภัยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะมาเริ่มด้วยผ้าเดซี่นะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมอยู่ มีประมาณ 12 สีนะคะ นี่นะคะ เดซี่เอาไปทำอะไรได้บ้าง วันนี้เรามาดูกัน ทำเสื้อได้นะคะ เสื้อ ทำเป็นเสื้อนะคะ โอเค บ๊อบอาวาสบันกรู อันนี้นะคะ เป็นโบติดผมนะคะนี่ ทำมาสนะคะ แล้วต่อไปเราจะมาดูเป็นผ้าตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นลายสตรอเบอรี่ ซึ่งมีหลายคนที่กลัวว่า เฮ้ย ผ้ามันเป็นกากเพชร แล้วเพชรมันจะหลุดหรือเปล่า เดี๋ยวแม่ค้าทำให้ดูเลยนะคะ ไม่หลุดไม่ติดมือนะคะ เพชรตัวนี้จะไม่หลุดนะคะ พวกนี้จะเป็นงานไต้หวันหมดเลยนะคะ เพชรจะไม่หลุดนะ พวกนี้มีอยู่ประมาณ7สีนะคะ ลองทัก inbox มาถามแม่ค้าได้ว่ามีสีอะไรบ้าง เอาไปทำเป็นโดนัท แล้วก็เป็นแมส หรือเป็นชุดต่างๆได้นะคะ พวกนี้ดูได้ โอเค ต่อไปจะเป็นลายดอกเล็ก ลายซากุระนะคะ ลายดอกซากุระนะคะ นี่ผ้าตัวจริงจะอยู่ตรงนี้เลย นี่ เป็นดอกซากุระนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีประมาณ10สีทัก inbox มาถามแม่ค้าได้นะ ชอบสีไหน ตัวนี้ก็จะเป็นดอกซากุระ ดอกซากุระแม่ค้าไม่มีเป็นตัวมาสให้ดูนะคะ แล้วก็ดอกต่อไป เป็นปักเลื่อม เป็นงานเลื่อม เป็นงานเลื่อมจะอยู่ที่ทางนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นงานลายจุด
อันนี้ขายยังไงครับ
ตัวไหนคะ
ขายยังไงบ้างฮะ
ตัวนี้เหรอคะ ตัวนี้หลาละ55 บาท พวกนี้งานมันจะไม่หลุดนะคะ ตัวนี้จะมีแค่2สีนะคะ ซึ่งเป็นสีดำกับสีขาว สีดำกับสีขาวนะคะ มีผ้าพวกโฮโลแกรม เป็นผ้าลุงนะคะ ไหมแก้วสีลุง ตัวนี้ก็จะมีค่อนข้างหลายสี ทักมาหาแม่ค้าได้แม่ค้าจะโชว์ไม่หมดวันนี้ แล้วก็มีตัวเน็ต นี่นะคะ ถ้าสงสัยว่าทำไมตัวนี้แม่ค้าถึงเอามาทำเป็นมาสได้ แล้วมันหลุดไหมหรือมันอะไร พวกนี้จะไม่หลุดนะคะ เป็นมาสพิมพ์ เนี่ยค่ะ ไม่หลุดไม่ติดมือเลยนะคะ พวกนี้จะเป็นงานพิมพ์หมดเลย เด็กใช้ได้ เพราะปกติพวกงานเพชรตัวนี้มันจะหลุด แต่งานเพชรอันนี้ไม่หลุดเลย ตัวนี้มีประมาณ12สีนะคะ โอเค ต่อไปเราจะเป็นงานทางชีฟอง พวกออร์แกนดี้ แล้วก็ ซาตินนะคะ ชีฟองที่เรามีเราจะมีเป็นเนื้ออินโดนะคะ ผ้าค่อนข้างพลิ้วและทิ้งตัวนะคะ นี่นะคะ ไม่บางมากนะคะ อันนี้เป็นชีฟองเนื้ออินโดนะคะ ผ้าค่อนข้างหนักและทิ้งตัวนะ ตัวนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นผ้าออร์แกนดี้ ออร์แกนดี้ตัวนี้ก็เป็นงานอินโดนะคะ ไม่ออร์แกนดี้กับไหมแก้วจะต่างกันที่ผ้านะคะ ผ้าไหมแก้วจะบางกว่านี้ ซึ่งออร์แกนดี้มันจะผ้ามันมีน้ำหนักแล้วก็หนา นี่ ส่วนไหมแก้วจะเป็นตัวนี้ นี่นะคะ ดูความแตกต่าง อันนี้คือไหมแก้ว แต่ตัวนี้คือออร์แกนดี้ อุ้ยร่วง นี่นะคะ ต่อไปเป็นตัวซาตินนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าซาตินเนื้ออินโดเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างทิ้งตัวนะ ลื่นนะคะตัวนี้ บางคนไม่ชอบใช้ทางด้านเงา มากับบางคนใช้ตัวนี้เป็นตัวซับในก็ได้นะ มันใช้ได้ทั้งสองด้านตัวนี้ บางคนเอาไปทำเป็นซับในหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ โอเค ต่อไปเราจะเปลี่ยนแนวเป็นทางผ้าลูกไม้บ้าง ว่าทางร้านมีลูกไม้ประมาณแบบไหนบ้าง เริ่มด้วยตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าลูกไม้นะคะ พวกนี้จะเป็นงานไต้หวันนะคะ มุกจะไม่ดำ มุกจะไม่ดำนะคะ ส่วนมากจะใช้ใน Wedding Studio ซึ่งใช้ได้หลายครั้งมากๆ นี่นะคะ ทำไมคะ ลองทาบกับตัวเองดู จะเป็นประมาณนี้ ออกได้หลายแนวนะ โอเค ต่อไปจะมีเป็นงานเลื่อม เมื่อกี้จะเป็นปักมุกกับดอกลอยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นงานเลื่อม งานเลื่อมถ้าเป็นแบบแนว spider จะมีทั้งหมด 3 ลายนะคะ ทักมาได้นะ ตัวนี้เซลล์แค่ 200 บาทเองตอนนี้ ให้ 200 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ งาน spider 200 นะ ต่อไป ये कितने का है?
600
ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานปักดอกนูนนะคะ แล้วก็จะมีเลื่อมใสๆด้วยนะ ดูได้ โอเค ต่อไปนะคะ
ที่กิน
อันนี้ก็จะเป็นงานปักนูนนะคะ แต่ตัวนี้จะไม่มีเลื่อม
โอเค
ตัวนี้จะไม่มีเลื่อมนะคะ นี่ค่ะ มีหลายลายเลยนะคะ ลองเข้ามาดูได้
ถ้าลูกค้าสนใจจะสามารถทักมาที่ไหนได้บ้างครับ
ทักมาที่ Line @thebridallace เลยได้ค่ะ แล้วก็มันจะมีเพจ Facebook ของเรานะคะ ซึ่งมีอยู่ 2 อัน มี Bridal Lace แล้วอีกเพจหนึ่งจะเป็นอยากได้ผ้าอะไรทักมานะคะ จะค่อนข้างตรงตัวมาก นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานขอดนะคะ
ปักเลือกคอร์ดปักเลือก
ตัวนี้ก็จะเป็นงานขอดนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นงานขอดปักเลื่อม พวกนี้เอาไปเซาะแต่งได้หลายแบบเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแพงที่สุดในร้านเลย ตัวนี้จะเป็นงานปักมุก มุกจะค่อนข้าง แน่นมากๆ นี่นะคะ งานมุกแน่นมากๆเลยตัวนี้ มุกพวกนี้มันจะเป็นงานเย็บมันจะไม่หลุด แล้วก็มันจะไม่ดำเลย อันนี้ทางร้านการันตีนะคะ ว่ามุกไม่ดำ นี่นะคะ
หลาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ล่ะคะ หลาละ750 บาทค่ะ 750 บาทนะคะ ตัวนี้ มีหลายลายเลยนะคะ มีเชิงแบบเป็นหลายเชิงเลยนะคะ ทัก inbox มาให้เดี๋ยวแม่ค้าส่งลายให้ดู นี่แม่ค้าคัดมาอย่างละแบบ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเลื่อมใสเหมือนกัน
ช่วย
ตัวนี้ก็จะเป็นงานแน่น นี่นะคะ ตัวนี้จะมีทั้งมุกแล้วก็มีทั้งคริสตัลนะคะ จะมีหลายๆแบบ พวกนี้เป็นงานเย็บหมดเลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดง่ายหรือว่าแบบ จะมีตัวนี้จะมีแค่ปัญหาเดียว ช่างจะบ่น
ร้านอยู่ตรงไหนของ
นี่นะคะ
Chinaworld ครับ
อยู่ชั้น1นะคะ ฝั่งบันไดเลื่อนทางลงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายเส้นนะคะ ตอนนี้เราจะโชว์ทางลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งหลายคนเอาไปทำชุด เอาไปทำชุดเวดดิ้ง เอาไปทำพวกเสื้อใน พวกอะไรก็มีนะคะ พวกนี้ นี่ ตัวนี้เป็นผ้าชิ้นนะคะ ชิ้น 3 เมตร หน้า 60 นิ้วนะคะ พวกนี้ ลายแบบนี้ส่วนมากจะมีเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สีดำส่วนมาก มาที่งานปักเลื่อมนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเลื่อมเต็มตัวนะ พวกนี้มันจะเสาะแต่งได้หมดนะคะ ไหมคะ ให้ดูข้างหลัง ตรงนี้จะเป็นงานเย็บ อันนี้คือด้านหลังนะคะ งานเย็บละเอียดมาก อันนี้ด้านหน้า ถ้ากลัวจะหลุดไหมคะ ขูดให้ดู ไม่หลุดนะคะ พวกนี้ ไม่หลุดนะคะยังครบหมดทุกเม็ด ตัวนี้ถ้าใครแชร์ไลฟ์ไหมคะ ในเพจของ Chinaworld รับไปเลยในราคา189 บาท189 บาทนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้ด้วยนะคะแม่ค้าให้ราคาเดียวกัน189นะคะ ถ้าใคร189 บาทเท่านั้นนะคะไม่ใช่หลาด้วยนะเมตรนะ189
อันนี้มี5แบบ
แล้วก็มีสุ่ม ใครกำลังจะแต่งงานหรือเป็นจาก Wedding Studio นะคะ นี่เป็นสุ่ม สุ่มนี้ใช้ทำอะไร ใช้ใส่เข้าไปในกระโปรงเพื่อทำให้กระโปรงดูบานขึ้นเรามีทั้งหมด5แบบ 5 แบบนะคะอันนี้คือแบบที่1ส่วนแบบที่2จะเป็นทางกลมยาวแล้วก็มี5ชั้น แล้วเราก็จะมีแบบเทหลังมีแบบ mermaid แล้วก็จะมี พวกนี้เป็น free size นะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบแป๊กๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวเหล็กเป็น เหล็กอย่างดีนะคะสามารถปรับได้ อยากให้แน่นอยากให้หลวมตรงนี้ปรับได้นะคะ ปรับได้หมดแล้วถ้าใครกลัวว่าชุดเราหนักแล้วมันจะหักไหมหรืองอไหมไม่มีนะคะพวกนี้มันเป็นเหล็กหนาเนี่ยค่ะแม่ค้าทำอย่างนี้ยังไม่เป็นอะไรเลย ไม่แหกไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยแล้วเราใช้เหล็กทั้งหมด3ชั้นเลยเราไม่ได้ใช้เหล็กตัวเดียวนะถ้าหมดผ้ามีตัวสุ่มมี3ชั้นเราก็ใช้เหล็กทั้งหมด3ชั้น
แคนดี้
ออร์แกนดี้เมื่อกี้ให้ดูไปแล้ว
เลย
ออร์แกนดี้ให้ดูไปแล้วนะคะ
ผ้าหมุน
นี่ แล้วก็จะมีผ้าตัวนี้ที่เวลาตัดชุดลูกไม้เสาะดอก แล้วอยากได้ผ้าตัวไหนที่มันแนบตัว ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันกลืนไปกับผิวเลย มันกลืนไปกับสีผิวเลยแล้วมันไม่ได้ยืดมากขนาดนั้นคนเอาไปซ้อแต่งได้สวยงามมากตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นผ้ามุ้งหน้า3หลา2.70 เมตรนะคะทำเวลทำอะไรอย่างนี้ตัวนี้ก็จะทำได้ ตัวนี้เรามีให้เลือกทั้งหมด5สีนะคะ แล้วก็จะมีพวก นี่ค่ะ ใครชอบเสาะแต่งดอกนะคะ จะเป็นแนววิวาตัวนี้ก็จะเป็นนี่ เป็นตัวนี้ ขอวางนิดนึงนะ นี่นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นงานคริสตัลนะคะ เป็นเสาะแต่งตองปลายเสื้อ ปลายกระโปรง เชิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานที่หรูมากๆ พวกนี้ก็จะเป็นเย็บนะคะ ลองดูได้ จะเป็นเย็บทุกอย่าง ของเราจะไม่มีคริสตัลหรือเป็นมุกที่ติดกาวนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะไม่ดำ นี่นะคะ ลองดูงานได้ แล้วก็ตัวสุดท้ายขอเป็นตัวนี้ เป็นผ้าครัชนะคะ เป็นสีเงินหรูหรามาก เป็นผ้าครัช เดี๋ยวให้ดูตัวเนื้อผ้าจริงนะคะ ผ้าจริงจะอยู่ตรงนี้ค่ะขอบคุณค่ะ เนื้อผ้าจริงจะอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นผ้าครัช เอาไปตัดชุดก็สวยนะคะ พวกนี้เอาไปตัดเสื้อ ตัวนี้ไหมคะ มีแค่สีเดียวนะคะ สีเดียว นี่ใส่ให้ดู นี่นะคะ ซึ่งผ้ามันจะค่อนข้างขัดผิวมากๆ มัน แล้วก็จะมีดอกลอยตัวนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นงานเป็นมุกนะคะ ดู ปักติดเข้าไปนะคะ ซึ่งมันไม่หลุดนะ ดูได้ แล้วนอกจากสีขาวเป็นงานวิวาห์แม่ค้ายังมีเป็นแนวสีสี ซึ่งเป็นงานแพทเทิร์น เป็นงานปักเลื่อม แล้วมีอีกหลายแนวมากๆ ใครสนใจสมุน มีผ้าอยากได้ผ้าทีมสีแดง แม่ค้ามีแบบไหนบ้าง ทักแชทเข้ามาเลยเดี๋ยวแม่ค้าเลือกแล้วก็ส่งไปให้ ว่าสีแดงแม่ค้ามีลายนี้นะ ลายนี้นะ ลายนี้นะ หรือว่าอยากให้แม่ค้าหาผ้าตัวไหนให้ก็ทักมาได้ เพราะว่าลูกค้าบางคนเขาบอกว่าสั่งออนไลน์แล้วโดนโกงโดนอะไรแล้วอยากให้หาให้หน่อยหรืออะไรอย่างนี้ก็บอกเข้ามาได้แม่ค้าหาให้ แล้วใครอยากที่มาดูผ้าที่ร้าน ก็แวะเข้ามาได้ที่ห้าง Chinaworld Phahurat ชั้น1นะคะ ตรงบันไดเลื่อนทางลงนะคะ หรือว่าถ้าหาไม่เจอ สามารถทักไลน์เข้ามาได้ @thebridallace นะคะ @thebridallace นะคะ แชทเข้ามาได้เลยนะคะ โอเค วันนี้แม่ค้าขอไลฟ์แค่นี้นะ ยังไงใครแชร์ไลฟ์แล้วอยากได้ราคาพิเศษเรื่องปักเลื่อม message หาแม่ค้าเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ